ขึ้นแล้วครับตามคอมเมนต์แล้วนะนี่ไปร้านเจ้าแคทก็คือตามคอมเมนต์เป๊ะๆเลยนะครับผม ตามคอมเมนต์แล้วอุ้ยไม่ใช่ตามคอมเมนต์ดิ นี่ตามคอมเมนต์เป๊ะๆเลย ทำไมรู้สึกว่ารถมันขยับได้ปะ เฮ้ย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  เย็นดิเฮ้ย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  ไม่มันขยับเองได้ปะ เดี๋ยวเอา เฮ้ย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  เฮ้ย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 อย่านะเว้ย ล็อกก่อนเหรอเว้ย ล็อกไว้ก่อนเหรอเว้ย ปั๊บ โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาบูมลงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าลงไม่ได้เหรอ ลงได้ดิ อันนี้เป็นโรเบตเป็น